สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ สวัสดีคุณทอศักดิ์นะครับ สวัสดีคุณทอศักดิ์นะครับ คุณทอศักดิ์วันนี้มาแบบ ตรงเวลาเป๊ะนะฮะ โอ้ปุ๊บมาปั๊บนะฮะ ไลฟ์ปุ๊บมาปั๊บ ไลฟ์ปั๊บมาปุ๊บนะฮะ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้วันพฤหัสแล้วนะครับ วันที่ 21 ครับ เวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกินนะครับ ประชาสัมพันธ์กันก่อนนะครับ ช่วงต้นประชาสัมพันธ์กันก่อน โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ วันนี้ผม มีZoom webinar นะครับ กับทางโทชินะครับ วันนี้เป็นรอบของโทชินะที่เขา ให้ไปคุยนะครับเรื่องของ ตัวของ Alpha Account ของเขา Alpha Account ของเขาคือตัวที่ มันคือพอร์ตที่เราใช้เทรด forex กันปกตินี่แหละครับเพียงแต่ว่า มันสามารถเทรดหุ้นต่างประเทศได้ด้วย เทรดหุ้นต่างประเทศได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกัน แต่เป็นการคุยกันผ่านซูมนะครับคุยกันผ่านซูม เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะครับเราเหมือน ผมไม่ได้ จะสอนนะเพราะว่า สไตล์ผมไม่ได้เป็นสอนอยู่แล้ว แต่ว่าผมจะเหมือนเข้าไปดูเข้าไป สร้างไอ้เขาลองฝากเงินด้วยกันด้วย นะครับแล้วลองเทรดด้วยกันด้วยนะครับ ว่ามันแบบมัน work ไม่ work มันมีข้อดีข้อเสียยังไงคือแบบ ผมพยายามที่จะเป็น use case การใช้งานจริงนะครับก็เลยจะเข้าไปคุย แล้วก็เข้าไปแบบว่าเหมือนคนที่ ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนกับว่าผมก็ไม่รู้คุณก็ไม่รู้เหมือนครั้งแรกที่เราจะเข้าไปดูด้วยกันว่าเอ๊ะ Alpha Account เป็นยังไง นะครับ เตรียมบ้างส่วนหนึ่งแต่ว่าผมอยากเห็นสถานการณ์จริงหรือว่า ผมชอบอะไรที่มันเรียลๆนะฮะไม่ได้มาแบบ ต้องมาเตรียมกันแล้วก็นี่นะเพราะว่าของพวกนี้นะครับสวัสดีคุณทวีศักดิ์นะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับวันนี้เช้านี้มาอยู่ด้วยกัน นะ นี่บอกว่าตอนนี้ผมไม่ได้จำกัดอยู่ที่การเทรด forex ผมไม่ได้จำกัดอยู่ที่ forex อย่างเดียวนะครับผมจะเสริมพวก cryptocurrency ผมจะเสริมพวก NFT นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอะไรพวกนี้นะครับเหมือนเมื่อวานผมก็ส่งตัว Bitazza เข้าไปจอยกับ Visa ก็เลย อ่ะใครยังไม่มีแบบ Account Bitazza ที่โทษทีเสียงรถนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็เหมือนไปนั่งคุยกันปกติ นะครับ ที่ของสัมมนาของโทชิ Academy ปกติลิงก์นี้จะต้องเข้าโทชิไปขอนั่นขอนี่แต่ผม ไปละ ผมให้ลิงก์ไปเลย ลงทะเบียนได้เลยนะครับใครที่สนใจเข้าไปลงทะเบียนได้เลยวันนี้ 2 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่งโดยประมาณเนื้อหาก็ประมาณ1ชั่วโมงแล้วก็อีกครึ่งชั่วโมงเราก็จะมาพูดคุยถามตอบกัน นะครับ เผื่อเป็นทางเลือกนะครับเพราะว่า อะไรเพราะว่า ในการเทรดเราต้องรู้จุดประสงค์ของว่าเราเทรด forex แล้วเงินจาก forex เราจะไปทำอะไรต่อ สิ่งที่ได้มาจาก forex เราจะไป invest ตรงไหนต่อสิ่งที่ได้มาจากตรงนั้นตรงนี้เราจะเอาไปทำอะไรต่อ มันเป็นเรื่องของการจัดการพอร์ตนะครับ เราคงไม่ทิ้งเงินกับที่ที่เดียวหรอกมั้ง เนาะ คือหลายคนบอกว่าเอ้ยก็เอาลงที่เดียว ก็ดูแลง่ายดีนะครับแต่ มันต้องมีกระจายว่าสมมติว่าวันหนึ่งตลาด ฝั่งหนึ่ง อย่าง crypto เงี้ยขาลง crypto ขาลง มันก็ต้องมี forex เข้าไปเสริม forex ปั่นเงินตัวที่เป็นเหมือน เงินดอลลาร์เงิน fiat เข้าไปเสริมเพื่อซื้อ crypto เพื่อให้ดูเพิ่มอะไร ตลาดหุ้นช่วงนี้หุ้น tech ลงอย่างเงี้ย ก็อยากเข้าไปซื้ออยากเข้าไปเก็บหน่อย ประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยววันนี้เวลา 2 ทุ่ม นะครับเจอกันนะครับอันนี้เป็น หมดละของโทชินะครับโทชิมีเดือนนี้มีแค่3เนาะ3หัวข้อเรามีคุยเรื่อง Copy Trade เรามีคุยเรื่องเครื่องมือต่างๆไปใน Facebook Live ของทางโทชิ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น Zoom นะครับคุยกันคืนนี้ นะครับเวลา 2 ทุ่มแล้วก็ใครสนใจก็เข้ามา จอยเข้ามาเจอกันได้นะครับ ในเรื่องของ Alpha Account โอเค ประมาณนี้ เรามาดู ตัวที่เราทิ้งท้ายไปเมื่อวานนะครับเมื่อวานผมไม่แน่ใจว่าใครได้ follow เข้าหรือเปล่านะครับที่บอกว่า EOS ตัวไม่ใช่ EOS ECAD นะครับ Euro Canadian นะครับEuro Canadian เนาะตัวเมื่อวาน นะครับที่เมื่อวานที่บอกว่าดูจังหวะหนึ่งแล้วก็รอสตอลงนะครับรอสตอลงแถวนี้ สตอลงแถวเที่ยงเที่ยงแล้วล่ะนะครับแถวเที่ยงเที่ยงแล้วล่ะ นะครับแล้วเข้าเซลล์ แต่ทีนี้ความ ปกติ เรียกว่าโลกปกติของ forex นะฮะ และยิ่งทำเฟรมเล็กนะครับ มันมีการลง stop loss นิดหน่อย นะครับมีการลง stop loss นิดหน่อย มีการลง stop loss เกิดขึ้นนิดหน่อยนะครับก่อนที่มันจะกลับลงไป มันเป็นปกติครับที่ว่า stop loss จะนี่แต่ว่าถ้า เราไม่ต้องคิดมากครับ ถ้าโดน stop loss ก็โดน ถ้ารอดก็ดี เนาะมันเป็นเรื่องปกตินะครับ มันก็ดีกว่าที่มันแบบมันทะลุ stop loss ไปแล้วมันไปตั้งทรง เปลี่ยนเทรนอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่เมื่อวานผมก็ยังว่าดูว่ามันยังพอไปได้ นะครับ ก็เลย follow ต่อ นะครับ ตอนนี้ก็ follow อยู่ ยูโรแคนาเดียนนะ เมื่อวานนะ ตอนเช้าที่เราว่าตอนเช้าเราจะไม่ได้เทรดกันตอนเช้าของเมื่อวาน เพราะว่า sto มันยังไม่ตัด แต่ให้ดู sto ตัด ไม่รู้ใครเข้าทันบ้างหรือเปล่านะครับ ให้ดูเป็นไกด์นะ ทุกคู่ผมให้ดูเป็นไกด์เพราะว่า อ่ะทีนี้มาดู แล้วข่าวอ่ะ ข่าวนี้แบบบางทีเราดูข่าวเช้าเมื่อวานผมดูข่าวเช้า แล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับดอลลาร์แข็ง แต่เมื่อเราเทรด time frame เล็กอะครับ เราเทรด time frame เล็ก เราเทรด time frame H1 ข่าวบางทีอะส่งผลใช่ส่งผล แต่อาจจะส่งผลในทางตรงข้ามก็ได้ นะครับ เพราะว่าเราอยู่ใน time frame เล็ก เราไม่ได้อยู่ในภาพใหญ่ โอเค ภาพใหญ่คือดอลลาร์แข็งค่า ภาพใหญ่คือดอลลาร์แข็งค่าเนาะ แต่ว่าในภาพเล็กสเกลเล็กที่เราเทรดอะครับอย่างตัวนี้ มันคือ อะไรครับ คือดอลลาร์อ่อนเนาะ ยูโรแข็งค่ากว่า เหมือนกัน ถ้าเรามัวแต่ฟังข่าวว่าเงินเยน อ่ะโอเค ช่วงนี้เงินเยนอ่อน เงินเยนอ่อน เงินเยนอ่อน โอเค เราฟังได้ ทีนี้ ถ้าเราเทรด อย่างเงี้ย อย่างเมื่อวาน ยังไงก็โดน stop loss แน่นอน เนาะ ฉะนั้นความน่าสนใจของวันนี้จะอยู่ที่กลับมาที่เงินเยนที่บอกว่าอ่อนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กราฟเทคนิคอลของ H1 มันหนุนตรงกับข่าว ตรงนี้กลับมาเด้ง กำลังตั้งทรงเลย ตั้งทรงเลย นะครับ ตั้งทรงเลย ฉะนั้นวันนี้เท่าที่ดูนะ ผมจะลองดูตัวที่มันห้อยด้วย JPY ไอตัวนี้สตอยังไม่ตัดนะครับดูแคท JPY ปุ๊บ อันนี้มันก็เริ่มไปละ ถ้าวันนี้ผมชอบนะ ผมชอบสวิต JPY ผมชอบ จะดู Euro JPY ผมชอบ Euro JPY นะครับ ชอบยูโร JPY CAD JPY UJ ล่ะดู UJ ก่อน ชอบ UJ วันนี้งั้นวันนี้ดูแล้วเนาะดูแล้ว ไม่รู้จะกลับถึงไฮเดิมหรือเปล่านะครับแต่ตรงนี้มันมีสเปซอยู่ กำแพงของเราอ่ะมาดูกำแพงของเราใน time frame นี้ก่อน กำแพงของเรามี ขอบเขตของการเทรดคือตรงนี้ อันนี้ฝั่ง loss อันนี้ฝั่ง win ดูไปมันก็ประมาณ1กว่าๆนะครับฉะนั้นถ้าจะให้ไป2เท่าก็พอมีลุ้นนะครับพอมีลุ้น S4 ก็ตั้งธงมาแล้ว นะครับ คือเวลามันเกิด pullback อย่างเงี้ยครับมันมีเกิดเทลงมาอย่างเงี้ย มันมีโอกาสเป็นแบบนี้เป็นแฟก แล้วก็ลงต่อ แต่จังหวะแฟกเนี่ยคือเหมือนแบบไปไล่เก็บกิน stop loss เข้าไปเรื่อย แล้วก็ลงต่อ นะครับ ดังนั้นเท่าที่ดูนะเท่าที่ดู วันนี้ชอบฝั่งตรงข้าม JPY คิดว่าเยนอ่อนวันนี้ นะครับ แล้วตัวที่สวยนะก็คือตัวนี้ กับตัวนี้ นะครับที่ชอบ เดี๋ยวรอปิดแท่ง8 โมง เดี๋ยวแวะมาดู นะครับ ตอนนี้เรากลับเราแวะไปดู บิตคอยน์แป๊บหนึ่งนะครับ ทำไมต้องดูบิตคอยน์เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรบางอย่าง นะครับ ซึ่ง ขาคนเจ็บฝั่งคนเก็บนะครับอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับ ฟังแล้วอาจจะแบบ จะใช่เลยอะไรอย่างเงี้ย เอาคนละจอ เดี๋ยวผมเปลี่ยนจอแป๊บหนึ่งนะครับ เปลี่ยนจอก่อน โอเค ผมไลฟ์เป็นแบบ Full HD นะครับ ใครสนใจก็ ปรับเป็น Full HD ได้ นะครับ อ่ะ ผมให้ดูตรงนี้ก่อน ถ้าสังเกตเห็นเนาะ ตอนที่ราคามันขึ้นมาครับ มันมีการทำตรงนี้ที่ถูกเรียกว่า Bull flag flag กระทิง คือ เวลาขึ้นมาแรงๆนะครับ มันจะกลับไป เรียกว่าอะไร ย่อก่อนเนาะ ย่อก่อน แล้วก็ย่อลึกพอสมควรนะครับ เพื่อให้คนคิดว่า เอ้ย มันขึ้นไม่จริง จากนั้นนะครับ โอเค นะครับ มันก็ขึ้นไปปุ๊บ แล้วมันย่อกลับมาเป็น bull flag เป็น channel down เป็น channel down ลงมา เสร็จแล้ว มันทำไงต่อครับ จากนี้เห็นไหม ดูนะ อันนี้ผมวัดจากข้างล่างเนี่ยครับ ขึ้นมา top บนสุด แล้วเกิด flag เกิด flag แล้วไปต่อครับ ขึ้นต่อ ทีนี้มาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้ อันนี้ก็ลงดิ่งมา ลงดิ่งมา แล้วเกิดอะไรครับ เกิดมันดันขึ้นโลยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้น แต่คนเทรดว่าโลยก โลยกก็คืออะไรครับ up trend เนาะ up trend มันเป็นไปได้ที่ขึ้นมาแล้วมันจะเบรกแล้วมันจะไปเลย แต่ ถ้าย้อนดู pattern แบบนี้ มันคือ pattern อะไรครับ ตรงกันข้าม ตรงนี้ก็จะเป็น bear flag ก็ลองดูนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ เมื่อวัดระยะดูอะ ถ้ามันลงอะมีโอกาสลงแบบ ลงแรงอะ อีกรอบหนึ่ง ปัจจัยที่ทำให้ลงอาจจะเป็นเรื่องข่าว อาจจะเป็นเรื่องอะไรหลายอย่างนะครับ เนาะ อันนี้เอาไว้เป็นจุดข้อสังเกตแล้วกัน แต่ถามว่า เท่าที่ดูอะ ตอนมันขึ้นคราวก่อนนะครับ ตอนมันกลับขึ้นมาคราวก่อน มันไม่ได้เกิดแฟกมันเกิดแฟกนี่แบบนี้ อันนี้เกิดแฟกเหมือนกัน นี่ก็เรียกแฟกเนาะ ลงมาแรงไป อันนี้ลงมาลึกมาก ลงมาลึกแล้วเกิดโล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  แล้วก็กลับขึ้นไป ลองมาดูตัวปี สองลองดูศึกษาอดีตดูครับ ศึกษาอดีตดู อย่างนี้ปุ๊บลงมาแรง ลงมาแรงเกิด channel up แล้วก็ลงต่อ อันนี้ยิ่งหนักเลยเนาะ ก่อนมันจะขึ้น อ่ะ มาดูก่อนจะขึ้น ซูมเอามา ก่อนมันจะกลับมาขึ้น เป็นไง ส่วนใหญ่ที่มันขึ้นอ่ะ มันเกิด channel down มากกว่าที่จะเกิด channel up เวลามันกลับขึ้นไป เพราะว่า channel down เกิดอะไรครับ เกิด divergence เกิดการสะสม divergence แล้วค่อยกลับขึ้นไป แต่ก็เป็นไปได้ว่าลงมาปุ๊บ แล้วก็นี่ขึ้นไป แต่ว่าส่วนใหญ่จะเกิด channel down ก่อน แต่ขานี้ ขาของรอบล่าสุดนี้ ลงมาปุ๊บ เกิด channel up เลย เกิด channel up เลย ปกติมันต้องซึม ปึ๊บ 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 แล้วเกิด divergence ค่อยๆยก ปึ๊บ แล้วก็เด้งขึ้นไป อันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับ ผมไม่ได้ suggest ว่ามันจะลงอีกหรืออะไรนะครับ แต่ว่าเราก็ เอาไว้ระวังตัวเนาะ ว่าแบบเงินทุนนะครับ ใครบอกว่าแบบขายบ้านขายรถซื้อบิตคอยน์เลย เดี๋ยวมันก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจครับ ในภาพของผมอะภาพใหญ่ยังไงผมก็ขึ้นยังไงผมก็ซื้อเก็บ เพราะว่าผมตั้งเป้าหมายว่าผมจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานคนละ ประมาณ1 BTC อะไรอย่างนี้ นะครับที่คิดไว้เนาะ ก็คือจะเก็บไว้หลานผม4คนผมก็จะเก็บไว้ให้ทุกคน ไม่รู้โตมาแล้วมันจะมีค่าไม่มีค่าแต่ว่าอย่างน้อยก็เก็บไว้เป็นมรดกให้ ประมาณนั้น ก็คือระยะยาวยังไงผมก็เก็บไว้เพียงแต่ว่า ผมเป็นห่วงนะครับเป็นห่วง เรื่องของการจัดการ Money Management นะครับว่า ถ้าทุ่มเอาเงินทั้งหมดใส่นะทุ่มเอาเงินทั้งหมดใส่ผมคิดว่า มันเป็นความเสี่ยง นะครับเพราะว่าเราดูแต่ข่าวสารอะไรเนาะเศรษฐี crypto นะครับดูแบบซื้อแลมโบ เนี่ย นะครับซื้อแลมโบเศรษฐี crypto รวยนะครับ 100% 1000% 10,000% อะไรอย่างนี้ คนก็หวังนะ ไม่ผิดนะครับไม่ผิด เพราะเราเข้ามาทำกำไรอยู่แล้วนะครับในตลาดนี้ โอเคประมาณนี้แค่บอกว่าบอกไว้นะครับบอกไว้ว่าตรงนี้มันทำ invert กับ ก่อนหน้าเฉยๆนะครับ ทำ invert เนาะแล้วมันไม่ได้มี divergence มันเป็นการดันขึ้นดันขึ้น แล้วมันมีโอกาสทำ bear flag เฉยๆจาก pattern มีโอกาสทำ bear flag นะครับ โอเค กลับมาดู เทรดเพิ่มอีกสักตัวนะครับเดี๋ยวเอา Sto ตัดแล้วอะ ตัดลงแล้วนะฮะ สงสัยได้เข้าตอนบ่ายอีก เอาเป็นว่าเนี่ย Sto มันตัดลงแล้ว8 โมง Sto มันตัดลงนะครับ เพราะว่า position นี้เดี๋ยวก็ follow ต่อนะครับก็ Euro Cash นะครับ ตอนนี้ก็ low นี้คิดว่าน่าจะไต่ลงมาแล้วล่ะไต่ลงมาทะลุ low นี้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันถึงประมาณ 1% นะครับผมก็จะกด stop loss ลงมาปิด position แล้วก็รอดูตัวนี้ ส่วนตระกูล J ก็ถ้าชอบนะถ้าชอบก็จะเป็น Swiss J กับ UJ นะครับ ถ้า Sto ให้สัญญาณนะครับ confirm indicator ให้สัญญาณปุ๊บ ก็คิดว่าจะเข้าหนึ่งใน2ตัวนี้ นะครับอย่าลืม position sizing อะไรให้เรียบร้อย 1% นะครับ 1% loss นะครับ 2% win นะครับค่อยๆเก็บกันไป อย่างน้อยเดือนนึงได้ 1% เดือนหนึ่งได้ 10,000% เดือนหนึ่งได้ 1% 1% 12 เดือนปีหนึ่งก็ 12% นะครับ 12% ต่อปีนี่ไม่ใช่น้อย โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ วันนี้ติดโฆษณาเยอะเนาะว่าแบบของเอาไพ่เขาก็ยังไงวันนี้เจอกันตอน 2 ทุ่มนะครับ เจอกันตอน 2 ทุ่มที่ซูม ลิงก์ผมปักพินไว้ให้แล้วนะครับ ใครสนใจก็ลงทะเบียนเข้ามาได้เลย นะครับ แล้วก็มานั่งคุยกัน มานั่งลองด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ดูก่อน อาจจะฝากเงินเข้าไปจริงแล้วก็เดี๋ยวลองเทรดดู นะครับ โอเค ก็เป็นสุดท้ายของโทชิเนาะ ตัวนั้น แต่ว่าในของ ที่นี่นะครับเทรดแบบสันติวิธี เดี๋ยวเราเจอกันทุกวันนะครับ บอกนิดนึงว่าวันไหนที่ ชื่อมันเปลี่ยนนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าผมมีแผนที่จะเปลี่ยนชื่อให้มันตรงกับอีกเพจนึงแล้วก็เมิดรวมกัน นะครับ เอาคนจาก2เพจ ไม่ใช่เพจโทชินะ เพจของ โบโลบิท crypto trader นะครับ เดี๋ยวผมให้ปรากฏตั้งชื่อดีกว่า นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ มานั่งจิบกาแฟด้วยกัน เทรดด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ เดือนนี้นะถ้าใคร follow ตามๆกันก็น่าจะ 2% 2% 3% ได้ละมั้ง เนาะ เปอร์เซ็นต์ 2% นะครับ ถ้าใครนะครับที่เข้ามาแบบดูทีหลังแล้วผมว่าเปอร์เซ็นต์ 2% แล้วรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะผมเทรดแบบคนขี้เกียจนะ คนที่ เทรดเสร็จเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นต่อนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ขอบคุณคุณทอศักดิ์คุณทวีศักดิ์นะครับ เข้ามาทักทายกัน ทุกเช้าเลยนะครับ ทุกเช้าเลย นะครับ แล้วยังไงเจอกันวันพรุ่งนี้เช้าเหมือนเดิมนะครับ ในวันศุกร์ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ